ไอ้เรือนไม้เนี่ยกัน
ใช่อันนี้ก็ T-belt กระพริบแล้วก็ตัว
กลัวอะไรรู้ไหม ไม่รู้ อ่า
ตัวอันนี้ไม่ขึ้นนะครับ
ครับ
ตัว วัดรอบไม่ทำงานเนาะ
อืม
แล้วก็ ไม่ขึ้นสักอย่างเลย
ไม่ไม่ขึ้น
เกจ์น้ำมันไม่ขึ้นความร้อนไม่ขึ้นความเร็วขึ้นไหม
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นทั้งหมด
ไม่ขึ้นทำงานไม่ได้ทั้งหมดเลยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้นะครับผม
ครับ ครับ แต่ใช้สาย
ครับหลังจากแก้ไขนะครับทำการซ่อม เรือนไมล์วีโก้นะครับตัวเก่าอ่ะเปิด เปิดซิกุญแจนะครับก็ เกจวัดน้ำมันขึ้นปกตินะครับเกจความร้อนขึ้นปกตินะครับไฟ T-belt นะครับไม่กระพริบแล้วนะครับผม อันนี้เป็นโรคประจำตัวของตัววีโก้นะครับทุกโฉมเลยนะครับแม้กระทั่ง Fortuner Commuter นะครับ อ่า Avanza นะครับอ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทกัน โอเคอ่าเกจวัดความร้อนอ่าวัดรอบเครื่องยนต์นะครับขึ้นปกติเนาะครับเดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือความเร็วของความเร็ว ที่ล้อนะครับอ่านี่ครับ อ่าขึ้นปกตินะครับนี่ครับ อ่าขึ้นแล้ว โอเคนะครับส่งงานวีโก้คันนี้นะครับใช้งานได้ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมนะครับผมผมครับ